ไป3 วันเลยจ้า3 วันเลย เดี๋ยวอีก10 นาทีออกนะครับ น้องบิมบิมก็อยู่แต่ว่า ไม่แน่ใจว่าเจอบิมบิมไหมอะวันเนี้ย วันนี้หมวกสีอะไรวันนี้ไม่ได้ใส่หมวกแล้วอะเข้าป่ะ ช่วยเลือกเสื้อหน่อยดิ FC ว่าใส่เสื้อสีขาวหรือสีม่วงดิ เมื่อวานเจอไบรท์ไหมเจอ ยังคุยกันอยู่เลยอยู่โต๊ะข้างๆกัน อ๋อไม่เป็นไรแต่ว่าถ้าเกิดวันนี้ใส่ม่วงเดี๋ยวพรุ่งนี้ก็ค่อยใส่ขาว งั้นเดี๋ยวพรุ่งนี้ค่อยใส่สีขาวก็ได้ งั้นถ้าวันนี้ใส่ม่วงเดี๋ยวพรุ่งนี้ค่อยใส่ขาว โอ้ใส่ฮู้ดไม่ไหวครับร้อนครับ อากาศร้อนครับ มีแต่น้องสาวมาครับเพราะว่าไม่ชวนน้องชายครับ งานโรลลิ่งลาวชวนแต่น้องสาวครับ จีนวยอ่ะจีนวยไม่แน่ใจอ่ะว่าจะเจอไหมอ่ะ วิทคาลิฟาชอบมาก ผมชอบวิทคาลิฟานะครับผมชอบเพลงไอเนี่ยไอ เพลงอะไรวะ ที่ร้องกับสนุปด็อกอะ River We Young ป่ะ เหรียญขายวันไหนเดี๋ยวผมต้องไปเชิญอาจารย์หน่อยอปัชเยมาปลุกเสกก่อนนะครับ เดี๋ยวถ้าขายเดี๋ยวจะไปเชิญพี่หน่อยมาปลุกเสกนะครับ อาจารย์อปัชเยนะครับ โอ้ถ้ารอจองเหรียญได้ครับงั้นเดี๋ยวผมขอไปคุยกับพี่หน่อยก่อนนะครับไทก้ามันครับไทก้ามันมากถ้าทำจริงเดี๋ยวให้อาจารย์หน่อยอาจารย์อปัชเยปลุกเสกให้นะครับ
คิดว่าแข็งแรงแล้วใช่ไหม แล้วเหงือกและฟันคุณล่ะแข็งแรงหรือเปล่า
ชอบตอนกลัวไก่กับน้ำมัน ฮิน บูบี้สวัสดีจ้า น้องขนมปังตัวจริงสวยไหมน่ารักนะครับ น่ารักนะขนมปังอ่ะเดี๋ยววันนี้เดี๋ยวเจอขนมปังอีกเดี๋ยวชวนถ่ายไอ้นี่ดีกว่า TikTok ชนะผัวเขาไม่เอาดีกว่าพี่ ชนะผัวเขาเสี่ยงตีนพี่ไม่เอาดีกว่า อย่าไปชนะผัวเขาเลยพี่ ถ้าเขามีผัวแล้วอย่ายุ่งเลยพี่ มีนี่มีไอ้รุ่นนี้ผมจะคิดทำชื่อรุ่นนี้มีกูไว้ไม่มีแห้ง รุ่นแรก แต่เดี๋ยวผมจะ ถือศีลห้า24 ชั่วโมง ถือศีลห้านะ24 ชั่วโมงแล้วก็ปลุกเสกอาจารย์หน่อยอนันตปัจชเย เคยเจอพี่ข้างนอกพี่น่ารักมากขอบคุณนะครับน้อง แอจู แอจูปะแอจู คอโดนอะไรมา ไหนคอโดนอะไรมา ไหนแล้วไม่มี อ้าวน้องลิลลี่สวัสดีจ้า พี่ว่าจะไปถึงงานประมาณ6 โมงอะลิลลี่ มาจอยกันหรือเปล่า สวัสดีจ้าลิลลี่ แบมแบมแบมสวัสดีครับขอบคุณครับ กี่โมงแล้วครับเดี๋ยวอีก10 นาทีเดี๋ยวไปแล้ว พี่กายตัวจริงน่ารักนะครับ พูดเก่งพูดเก่ง เป็นเด็กมีเสน่ห์อยู่ด้วยแล้วไม่เบื่อเจอโบวิกตอเรียไหมเจอครับ โต๊ะโบอยู่ข้างๆนางแบบบนโต๊ะเลย เฮ้ยอะไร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 ติดหัวเฮ้ยอะไรอะไอ้เหี้ยอะไรอะ เฮ้ยอะไรอะ เคยเจอที่อุดรนะพี่สวัสดีครับ เมื่อไหร่เลี้ยงสิงโต เดี๋ยวดูก่อนพี่ช่วงนี้ไม่มี feel เลี้ยงสิงโตเดี๋ยวช่วงเนี้ย เดี๋ยวรอแบบเบื่อๆก่อนพี่ น้องสวัสดีจ้า Take care นะคะ today thank you มากน้อง นี่ โต๊ะผมมีใครมั่ง ผมอยู่โต๊ะพี่เมนี่อ่ะ จริงๆเป็นโต๊ะพี่เมนี่นะครับไปอยู่กับพี่เมนี่ครับ ทำไมตัวจริงหล่อกว่าในรูปไม่ขึ้นกล้องพี่ ไม่ขึ้นกล้องพี่ตัวจริงคือคนชมเลยอะผมอะ ลูกพี่หาแฟนใหม่ได้ยังโหไม่เอาแล้วพี่ อยู่งี้ก่อนดีกว่าพี่ เมื่อวานเจอไบร์ทไหมครับตอบไปครั้งสุดท้ายนะครับเจอครับ เจอนะจ๊ะ ไอผมทิ่มตาเนี่ยพอแล้วนะมึงพอแล้วนะกูรู้แล้วนะ มึงไม่ต้องพิมพ์มานะกูรู้แล้ว กูรู้แล้ว กลับเมื่อคืนกี่โมงงานปิด เที่ยงคืนครับ เที่ยงคืนนะครับ โอ้ยขอบคุณครับพี่จิรัตน์ มีโอกาสไปเกาหลีอีกไหม เอ้ยแต่เพื่อนชวนอยู่นั้นไปเกาหลีอะ เพื่อนชวนอยู่คิดอยู่ แต่เดี๋ยว ดูก่อน ต้องกลับไปทำงานเยอะๆก่อนเพราะถ้าเกิดเที่ยวเยอะจะรู้สึกแบบ รู้สึกผิดกับตัวเองผมมาเป็นคนเที่ยวได้แต่ว่าต้องทำงานมาให้แบบเหนื่อยๆก่อนอะ ทำงานมาแบบ ให้มันเหนื่อยก่อนแล้วมาเที่ยวอะจะรู้สึกว่าไม่รู้สึกผิดแต่ว่าถ้าเกิดแบบงานไม่ค่อยได้ทำแล้วเที่ยวเยอะจะรู้สึกผิดกับตัวเอง ใช่พี่เมย์น่ารักใจดีมากนะครับ คนเยอะไหมเยอะครับ ทำคลิปกับน้องพลอยพลอยไหนอะ มันไหมเมื่อคืนมันพี่ มันพี่ มาอีกไหมเดี๋ยวส่งฟรีครับคืนนี้ ส่งอะไรพี่ ส่งอะไรจ้าพี่จ๋า เมื่อคืนเราเจอกันเหรอครับ ถ่ายรูปเก่งมากครับอ๋อไม่ใช่มันมีนางแบบอะเขาเป็นฝรั่งแล้วเขาก็เดินมาพอดีเขาก็เดินมาบอกว่าCan I take picture แบบถ่ายรูปได้ไหมตรงเนี้ย ผมก็เลยบอกว่าได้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 มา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 เดี๋ยวผมถ่ายให้ เฮียหน้าขออจอไว้ ไม่ได้ขออจอไว้ดิแล้วถ่ายให้เขานะเขาบอกใช้ไม่ได้สักรูปหนึ่งเขาอยากได้ครึ่งตัว เสียดายมากน่าขออจอไว้ ไม่รู้คนประเทศอะไรน่ารักเลย อ๋อขับมอเตอร์ไซค์รับจ้างสวัสดีครับพี่ชาย วันนี้อาจจะเจอเดี๋ยวจะเจอต้องถามหน่อย Do you remember me ถ่ายเฉพาะสาวใช่ครับถ้าผู้ชายไม่เคยถ่ายเลยเมื่อยแขนมากกว่าจะยกมือถือได้นี่คือแบบเฮียมันยกเวทอะ ถ้าผู้ชายให้ขอถ่ายรูปนะจะยกมือถือให้นึงเหมือนแบบหนักเหมือนดัมเบลอะไม่ไหว แต่ถ้าผู้หญิงอะรัวให้เลยรัวให้เลยจะเอามุมไหนบอกมาเถอะ บอกมา ไม่มีแรงยกครับใช่ครับไม่เอาอีกแล้วครับ ผมรักเมาส์ครับ ผมรักเมาส์ครับเพราะฉะนั้นน้องชายคนสุดท้ายของผมคือเมาส์นะครับ ที่เหลือไม่เอาแล้วครับ แม่สวัสดีครับแม่ แม่สวัสดีครับแม่น้องสาลี่สวัสดีครับถ้าผู้ชายรักแค่ FC ครับ ถ้าผู้ชายผมรักเฉพาะแก๊งผมครับ FC ขาหื่นแก๊งไส้กรอกครับ พัทยาสนุกไหมโอเคนะเบิ้ล หญิงเยอะมึงไม่น่าชอบหรอก หญิงเยอะเกินเบิ้ล เสื้อใหม่มายัง มาต้นเดือนหน้าครับแต่ว่าตอนนี้กำลังคิดราคาอยู่ครับเพราะว่า ต้นทุนแพงมากเลยเพราะว่าผมไปเอาผ้าแบบ ผ้าดีอะมันหนาต้นทุนมันแพงอะมากี้เสื้อใหม่มายังคะมากี้คนตามร้านสี่เลยเหรอน้องเดี๋ยวพี่ส่งให้น้องเลยแป๊บนึงมากี้แป๊บนึง มากี้เดี๋ยวพี่ส่งให้หนูหนูไม่ต้องซื้อ ฝากใส่โปรโมทให้พี่ด้วยนะมากกี้ เดี๋ยวพี่ส่งให้ เจ๊งกูเจ๊ง เจ๊งแน่ ฮะมีผัวแล้วซื้อเอง มากกี้ครับซื้อเองครับ มียังถ้ายังไม่มีเดี๋ยวส่งให้มากกี้ น้อง เต็นฝากหนูถ่ายแล้วก็แท็กเดมเมสให้พี่ด้วยนะ เดี๋ยวพี่ส่งให้น้อง สบาย อ๋อมีแล้ว โอเคมีแล้วก็ LINE แอด Happy Boy Shop น้อง <laughs> มีผัวไม่มีผลยังไงมีดิผมกลัว เดี๋ยวไอ้เหี้ยคนส่งข้อความมาตกใจ โอเคนะครับมาคุยเล่นนะครับเดี๋ยวผมจะ ไปแล้วนะครับ ไปแล้วนะจ๊ะ ปูเป้ขอบคุณครับดอกไม้ อ๋อเมื่อกี้เจอที่ร้านบูธเหรอน้อง ใช่ที่ไปซื้อที่โกนหนวด เจอน้องที่ร้านบูธแน่เลยไปซื้อที่โกนหนวดครับ โหดร้ายมากแกล้งมากกี้พี่แกล้งน้อง ขอบคุณน้องนะครับ พี่แกล้งนะครับมากกี้ครับ พี่แกล้งหนูนะพูดเล่นนะน้อง ยูดิงมาไทยเหรอครับ พี่ชาย เฮ้ย5:15แล้วต้องไปแล้ว โอเค นัดพี่เมนี่ไว้ บ๊ายบายนะครับทุกคน แต่เดี๋ยวคืนนี้เมนี่เขาบอกเขาจะไลฟ์นะ ตอนงานจบอะรอดูไลฟ์ของคุณเมนี่นะครับ น่ารักมากนะครับ เมนี่เป็นพี่สาวที่น่ารักมากนะครับ คุณเมนี่ โอเค บ๊ายบายนะครับ